ทุกคนวันนี้ย่าจะยำไก่ยอนะคะ แล้วก็ใส่ไก่หน่อยนึงนะคะ เออ แล้วก็มีวุ้นเส้นด้วยนะคะ มาค่ะ เตรียมไปรวนไก่ยอกับกับไก่ก่อนนะคะ น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ไก่ยอย่าแช่ไว้ในช่องฟรีซทุกคนนานมากแล้ว เพราะว่าไม่ได้ทำกินสักทีนึง เพื่อนซื้อมาให้นานมากแล้ว ตั้งแต่นางมาพักด้วย ซื้อมาสองอัน ย่าก็ยำเขาก่อนที่ยำให้นางไปทำงานโอเค ไก่ใส่ไป ใส่เนื้อไก่หน่อยทุกคน โอเค ใช้ได้ สุกแล้วนะคะ คราวนี้ก็เอาลงมาพักไว้ ยังไม่ใส่เครื่องนะทุกคนมันร้อนแล้วเดี๋ยวสุกหมดทุกอย่าง วันนี้ย่าจะใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ ก็อีนี้จะลวกวุ้นเส้นค่ะ ทีนี้ย่าก็จะยำเลยนะคะทุกคน ใส่น้ำปลาลงไป ใส่เยอะเค็มกินไม่ได้ซะมั้งขอปรุงชูรสหน่อยนะคะ ขอน้ำตาลหน่อย นี่คนให้เข้ากันก่อนนะคะ น้ำตาลจะได้ละลาย เราจะได้รู้รสชาติว่ามันเค็มไหม มันมีรสหวานไหม ยังไม่ได้ใส่เปรี้ยวลงไปนะคะ อืม เข้าทีเข้าที อันนี้ก็บีบมะนาวนะคะ ไม่ร้อนจัดแล้วนะคะ ถ้าร้อนจัดใส่บีบมะนาวแล้วมันจะขม กลัวจะขม ไม่รู้ว่ามันขมจริงเปล่า เสียงช่างทำงานปืดปาดปืดปาด อุ้ยเม็ด กลัวเม็ดจะหลุดลงไป ตั้งโอก็เหลืองเลยทุกคน ซื้อมานานมากแล้ว นางมีอายุยืนยาวมามาก <laughs> เยอะมากเลยนะเนี่ย ขอชิมหน่อย อ่ะ คนชิมชิมหน่อย เป็นไง
อร่อยแล้วอร่อย
มันต้องจัดหน่อยเพราะเดี๋ยวใส่วุ้นเส้นแล้วจืด
หนูว่าอร่อยแล้วนะ
ก็เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นไปมันจืดไง
อ๋อ
อืม ใช้ได้ใช้ได้ คราวนี้ก็จะใส่วุ้นเส้นเลยเป็นอันว่าเสร็จนะคะ วุ้นเส้นก็ไม่ได้ตัดเลยนะ ตัดไหม ไม่ต้องตัดก็ได้มั้งเนาะ
เออ
ยาวๆอย่างเงี้ย นี่ อันที่จริงไม่ต้องหุงข้าวก็ได้นะเนี่ย สบายเลย อืม หุงไปแล้ว น้ำมันเยอะไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยว วุ้นเส้นมันก็ดูดนะ เรียบร้อย ยำวุ้นเส้นง่ายๆไม่ยุ่งยากของย่านะ เสร็จแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะทุกคน สนใจ ลองไปทำกินได้นะคะ ย่าไม่มีถั่วลิสงนะ ถ้ามีถั่วลิสงใส่ถั่วลิสงด้วย ลองไปทำกันดูนะคะ เอาเอาเอา ยังไงยังไง <laughs> ตัดยาก ยาวไปถึงเชียงใหม่เลยทุกคน <laughs> เส้นยาวถึงเชียงใหม่เลยค่ะ โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์ให้ย่าสักไลค์สักเลิฟนะคะ คลิปยำวุ้นเส้นของย่านะคะ ง่ายๆนะคะ ก็ เสร็จไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดเลิฟให้ด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ